คู่ปรับโลกวันพีชที่ยังไม่ได้รับบทสรุป ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้นั้นจะได้รับบทสรุปนะครับในภาคสุดท้ายของวันพีชแน่นอนสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับ ก็ถ้าพูดถึงนะครับคู่ปรับคู่แข่งในเรื่องวันพีชนั้นเนี่ยโอ้โหมันก็มีนะครับมาตั้งแต่ยุคอดีตแล้วนะครับยุคสมัยของโรจงโรเจอร์ แต่ถ้าพูดถึงในยุคปัจจุบันนี้ที่ยังไม่ได้รับบทสรุป และน่าจะเป็นบทสรุปนะครับจนถึงแบบว่ามหาสงครามครั้งสุดท้ายเลย วันนี้ผมก็เลยจะนำเสนอนะครับเหล่าบุคคลละกันที่น่าจะเป็นคู่ปรับคู่แข่งกัน และน่าจะมีบทสรุปกันนะครับจนถึงมหาสงครามครั้งสุดท้าย หรือหลังจากนั้นเลยก็ได้นะครับถ้าอย่างนั้นไปดูกันดีกว่าว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างที่น่าสนใจนะครับและจะมีคู่ที่คุณนั้นชื่นชอบหรือไม่ และเหมือนเดิมก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยไปรับชมความสนุกของคลิปนี้กันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่เรื่องแรกนะครับในท้ายที่สุดแล้วโคบี้นั้นจะเลือกทำลายความฝันของลูฟี่หรือเลือกนะครับมิตรภาพของตนเอง ก็อย่างที่ทุกคนนั้นรู้แหละครับว่าในตอนนี้นะครับโคบี้นั้นได้ปักธงไว้แล้วแหละว่าเขานั้นนะครับจะเป็นคนทำลายความฝันของลูฟี่ในการที่จะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเพื่อเป็นราชาโจรสลัดนะครับซึ่งจริงๆแล้วแฟนคลับวันพีชทุกคนนั้นก็รู้แหละครับว่าอย่างโคบี้นั้นจะไปทำอะไรได้นะครับแต่นะครับมันเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสิ่งที่โคบี้นั้นต้องการจะทำนั้นเนี่ยพอไปถึงเวลาจริงๆแล้วโคบี้นั้นจะเลือกอะไรนะครับจะดับความฝันลูฟี่หรือเลือกเพื่อนของตนเอง หรือนะครับในตอนนั้นอาจจะเป็นการเลือกนะครับว่าความถูกต้องเลยได้ซ้ำนะครับอันนี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่เราจะได้เห็นนะครับการเดินทางครั้งใหม่ของโคบี้ในการที่เขานั้นนะครับเป็นทหารเรือและจะต้องไปหยุดนะครับการที่โจรสลัดหลายคนไม่ใช่แค่ลูฟี่หรอกหลายๆคนเลยนะครับที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้คว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับนับได้ว่านะครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรานั้นเตรียมได้เห็นได้เลยนะครับหลังจากนี้นะครับจนถึงจุดสุดท้ายของวันพีซไปต่อที่เรื่องที่สองนะครับเป้าหมายที่แท้จริงของกองทัพคณะปฏิวัตินะครับว่าทำไมกันถึงจองล้างจองผลาญเหลือเกิน ในการที่จัดการนะครับเผ่ามังกรฟ้าก็อย่างที่เรารู้นั่นแหละครับว่าเป้าหมายนะครับของกองทัพคณะปฏิวัติในตอนนี้ คือการทำลายเผ่ามังกรฟ้านะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลกันไม่ให้เกิดนะครับระบบชนชั้นระบบทาสกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่มีมาอย่างยาวนานกว่า แปดร้อย ปี จึงทำให้จุดนี้น่าสนใจมากเลยนะครับว่าดราก้อนนั้นเนี่ยเขาไปรู้อะไรมาหรือเปล่าทำไมนะครับถึงคิดในแง่มุมนี้จากที่เป็นทหารเรือต้องผันตัวนะครับมาอยู่ในกองทัพคณะปฏิวัติ ซึ่งจุดนี้น่าสนใจมากเลยนะครับและการเดินทางต่อไปนั้นจะเป็นยังไง และบทสรุปนะครับกองทัพคณะปฏิวัตินั้นจะสามารถทำลายนะครับเผ่ามังกรฟ้าที่พวกเขานั้นนะครับต้องการจะโค่นล้มจากบัลลังก์ได้หรือเปล่า แล้วก็ไปต่อที่เรื่องที่สามนะครับเรื่องราวของท่านอิมกับจอยบอยแล้วก็วงเล็บไว้ว่านะครับคู่ปรับนั้นกลายเป็นลูฟี่แล้วนะ ก็อย่างที่เรารู้นั่นแหละครับว่าท่านอิมในตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคู่ปรับนะครับแล้วก็มีเรื่องราวบาดหมางกันมานะครับกับทางด้านจอยบอยนะครับเมื่อช่วง แปด ร้อยเก้าร้อย ปีก่อนซึ่งก็ได้มีการระบุอย่างชัดเจนว่าสงครามนั้นยังไม่ได้สิ้นสุดลงนะครับเพราะว่ารอจะมาจบในยุคสมัยนี้โดยนิวจอยบอยนะครับก็คือลูฟี่นั่นเองนะครับจุดนี้น่าสนใจเลยว่าการเดินทางของลูฟี่หลังจากนี้ลูฟี่นั้นนะครับจะยังไงต่อนะครับไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชได้แล้วนะครับและลูฟี่นั้นจะจบศึกนะครับในการต่อสู้มหาสงครามยังไงนะครับกับท่านอิมนะครับเป็นเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างยืนยันแน่นอนว่าเดี๋ยวนะครับได้มีการต่อสู้แน่ๆนะครับเพื่อเป็นการจบสงครามนะครับที่ยืดเยื้อมากว่า แปดร้อยเก้าร้อย ปี จุดนี้น่าสนใจเลยว่านะครับลูฟี่หลังจากนี้จะไปอัพพลังอะไรมานะครับหรือนะครับจะมีการเปิดเผยหน้าตาความสามารถของท่านอิมในอนาคตหรือไม่นะครับและนั่นแหละมันก็คือจะบทสรุปสุดท้ายเลยที่เราจะได้เห็นนะครับการต่อสู้ของสองคนนี้ที่ยังเป็นปริศนาอยู่ว่ามันจะต่อสู้กันยังไงต่อในอนาคตแล้วก็ไปต่อที่คู่ที่สี่นะครับแชงค์กับหนวดดำนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเลยว่านะครับสองคนเนี่ยเหมือนเป็นคู่ปรับกันเลยคือเหมือนกับแชงค์นั้นตามล่าไอ้หน้าหนอนเลยก็ว่าได้นะครับคือหนวดดำไปไหนแชงค์นั้นก็พยายามนะครับจะไปไล่ล่าขัดขวางหาข้อมูลต่างๆนะครับเพื่อขัดขวางในตัวของหนวดดำประเด็นที่สำคัญเลยก็คือนะครับย้อนกลับไปก่อนตั้งแต่ที่หนวดดำนั้นเนี่ยยังไม่ได้โด่งดังจนถึงทุกวันนี้ทำไมการแชงค์นั้นนะครับถึงรับรู้ถึงความอันตรายของหนวดดำทำไมแชงค์นั้นถึงรู้ล่ะครับว่าถ้ายิ่งไปยุ่งเกี่ยวกับหนวดดำหรือนะครับพยายามไปทำอะไรกับหนวดดำแล้วเราก็จะทำให้นะครับเกิดความเสียหายที่มันมากนะครับอย่างที่เราเห็นตอนนี้ความเสียหายนั้นค่อนข้างเป็นวงกว้างเลยกับการกระทำของหนวดดำจนในท้ายที่สุดแชงค์เป็นจักรพรรดิหนวดดำเป็นจักรพรรดิทั้งสองคนนี้นะครับก็พยายามนะครับขับเคลื่อนนะครับด้วยความสามารถด้วยอุดมคติของตนเองในการต่อสู้และเราก็ได้เห็นเลยแหละครับว่านะครับเดี๋ยวในอนาคตนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนี้สองคู่ปรับนี้นะครับคงได้มีการไฟกันแน่นอนนะครับสุดท้ายแล้วบทสรุปจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องเฝ้ารอในการรับชมอีกทีแล้วก็ไปต่อที่คู่ที่ห้าสำหรับการต่อสู้การของโซโลกับมีฮอคนะครับผมต้องพูดก่อนว่าคู่ปรับเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่านะครับจะต้องโกรธจะต้องเกลียดกันนะหรือเป็นคู่ปรับนะครับด้านการเป็นศัตรูกันแต่เป็นคู่ปรับนะครับด้านการแข่งขันกันก็ได้ซึ่งคู่ของโซโลกับมีฮอคนั้นอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเป็นเพราะว่ามีฮอคในปัจจุบันนี้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับส่วนโซโลนั้นมีเป้าหมายอย่างชัดเจนอยากจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกด้วยเช่นกันจึงทำให้นะครับจุดที่เขานั้นจะต้องปะทะกับมีฮอคเพื่อก้าวข้ามนะครับอาจารย์ของตนเองไปนั้นเป็นจุดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับในท้ายที่สุดแล้วมันต้องเกิดการต่อสู้กันของสองคนนี้คือโซโลนั้นยอมเสียศักดิ์ศรีนะยอมไปฝึกกับมีฮอคนะครับเพราะว่าต้องการแกร่งจริงๆต้องการเก่งจริงๆก็ต้องฝึกนะครับกับต้นตำรับเลยนะครับในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ไม่รู้นะว่าหลังจากคว้าวันพีชหรืออะไรก็แล้วแต่เราคงได้เห็นบทสรุปการต่อสู้กันของสองคนนี้นะครับและวันนั้นเราก็ได้รู้นะครับผลลัพธ์การต่อสู้ว่าในท้ายที่สุดแล้วใครกันนั้นจะสามารถยืนหนึ่งนะครับในการเป็นนะครับนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกวันพีชได้ซึ่งทุกคนนั้นก็เชียร์ในตัวของโซโลนั่นแหละครับในท้ายที่สุดก็คงเป็นโซโลแต่จะเป็นรูปแบบไหนยังไงก็แล้วแต่อันนี้ก็ต้องไปวัดกันนะครับในช่วงท้ายของเรื่องแล้วก็ไปต่อที่คู่ที่หกนะครับการต่อสู้กันของลูฟี่แล้วก็หนวดดำนะครับต้องยอมรับตรงๆเลยแหละครับว่านะครับสำหรับโจรสลัดด้วยกันเองที่เป็นคู่ปรับของลูฟี่นะครับในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นคงจะหนีไม่พ้นนะครับทางด้านของหนวดดำหนวดดำนั้นนะครับเป็นโจรสลัดหนึ่งคนนะครับที่น่ากลัวมากเลยนะไม่ว่าจะแง่ด้านพลังความสามารถหรือนะครับมันสมองของมันนะครับเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลยเป็นคนหนึ่งนะครับที่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพื่อชัยชนะของตนเองนะครับและเป็นคนหนึ่งนะครับที่กุมความลับหลายอย่างเลยนะครับที่ยังไม่ได้เปิดเผยในปัจจุบันนี้นะครับคือถ้าแบบว่าไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลไปชิงตำแหน่งนะครับในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเชื่อได้ว่าจะเป็นคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อนะครับกับลูฟี่สุดๆเลยล่ะสำหรับหนวดดำนะครับที่จะต่อสู้นะครับกับลูฟี่ในอนาคต ไปต่อที่คู่ต่อไปนะครับผมจะไม่นับเป็นคู่นะแต่นับเป็นขี้เลยนะครับเพราะว่านะครับในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีการล้างแค้นแน่นอนสำหรับความแค้นของลูฟี่แล้วก็ซาโบที่มีต่อจอมพลเรืออย่างอาคาอินุเพราะอย่างที่เรารู้แหละครับว่าอาคาอินุนั้นเป็นคนทำให้เอสนั้นกลายเป็นโดนัทใช่ไหมก็คือเสียชีวิตไปนั่นแหละจึงทำให้ในอนาคตนั้นคงจะมีการต่อสู้ซึ่งโดยส่วนตัวผมอยากเห็นเป็นช็อตเลยนะครับที่ซาโบกับลูฟี่เนี่ยรวมตัวกันเลยสองคนนะครับแล้วก็ประชันหน้านะครับกับอาคาอินุคงเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลยนะครับคงเป็นภาพที่แฟนคลับวันพีซนั้นอยากจะเห็นนะครับก็คือการแก้แค้นของบุคคลละกันนะครับที่บังอาจนะครับมาสังหารในตัวของ เอส นะครับและมันคงเป็นภาพที่ซึ้งใจแฟนคลับวันพีซนะครับที่สองพี่น้องในตอนนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมีพลังมากยิ่งขึ้นร่วมมือร่วมใจกันนะครับเพื่อนะครับจะจัดการเจ้าอาคาอินุแก้แค้นให้กับพี่น้องร่วมสาบานของตนเองนะครับอย่าง เอส ไปต่อที่คู่ต่อไปอาคาอินุกับคุซันนะครับแน่นอนว่าสองคนนี้นี่มีเรื่องบาดหมางกันนะครับก่อนเหตุการณ์ที่คุซันนั้นก็คือจะลาออกจากการเป็นทหารเรือและผันตัวนะครับในการมาเป็นโจรสลัดของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับจึงทำให้ในอนาคตนั้นถ้ามีการประชันหน้ากันมีการเจอกันนะครับมันมีการหมั่นเคี้ยวกันแน่นอนนะครับที่จะซัดกันคุซันนั้นก็ไม่ได้ชอบหน้าของอาคาอินุสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับและยิ่งถ้าเจอกันในฐานะที่ตนเองเป็นโจรสลัดในตอนนี้ไม่แปลกเลยนะครับที่จะใส่สุดนะครับฝั่งอาคาอินุนะครับให้แบบเต็มๆเลยนะครับในฐานะที่แกนั้นบังอาจมาแย่งนะครับตำแหน่งจอมพลเรือของตนเองแล้วก็แนวคิดที่ต่างกันออกไปนะครับและจริงๆแล้วการที่คุซันนั้น feel อกหักเลยนะครับจากการเป็นทหารเรือก็เพราะว่าแนวคิดของอาคาอินุด้วยในหลายๆจุดนี่แหละเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญทำให้คู่ปรับคู่นี้นั้นนะครับมีได้เจอกันแน่นอนในอนาคตที่เราได้เห็นนะครับเผลอๆการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั้นอาจจะมีสู้กันเลยล่ะสำหรับสองคนนี้ถ้าเป็นจุดนะครับที่ต้องแย่งชิงกันนะครับในเรื่องสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซ